การเท่าทันโลกนะครับ วันนี้พบกับเมื่อเสียง Superman หมดพลัง ดราม่าเสียงพากย์ไทย Superman ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเท่าทันโลกนะครับ หน้ากากฮีโร่กับผมบอสนะครับ
ส่วนผมนะครับ แม็กนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกอีกหนึ่งกระแสร้อนแรงแห่งปีนะครับ นั่นคือดราม่านะครับ เสียงพากย์ไทยของภาพยนตร์นะครับ Superman นะครับ สองศูนย์สองห้า นะครับ
ใช่ครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงพากย์ครับ แต่สะท้อนถึงปัญหาเรื่องคุณภาพรายการพากย์เสียงนะครับ การใช้ดาราแทนนักพากย์มืออาชีพนะครับ และใช้เส้นแบ่งระหว่างตลาดและศิลปะเสียงนะครับ
เรานะครับจะไล่เรียงตั้งแต่ต้นเหตุนะครับ กระบวนการเลือกเสียง ตอบโต้จากแฟนหนังนะครับ และบทสรุปนะครับ ที่วงการพากย์ไทยนะครับ อาจจะได้เรียนรู้นะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ ใครคือผู้ให้เสียง Superman เวอร์ชั่นไทยนะครับ
บทพากย์บทพากย์ของภาษาไทยนะครับคลาร์กเคนนะครับหรือ Superman ของเรานะครับ ในครั้งนี้มอบให้แก่คุณเอ็มสันเพชรนะครับ คุณากรนักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ และลูกชายของพิธีกรชื่อดังนะครับ ของคุณตู่สัญญาคุณากรนะครับ
ส่วนทาง Warner Brothers Thailand นะครับ ยืนยันว่า เอ็ม ผ่านกระบวนการนะครับ Audio ระดับสากลนะครับ โดยการนะครับส่งเสียงนะครับ ทดสอบไปยังสตูดิโอในอังกฤษนะครับ และยังได้รับการอนุมัติภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ โดยไม่มีคำแนะนำให้แก้ไขใดๆนะครับ
อืม
อืม
คนอังกฤษฟังไทยออกได้เหรอครับ
ใช่ครับ
ส่งให้เขาดูเขาฟังรู้เรื่องนะครับ จุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดที่หลายคนตั้งคำถามนะครับ ว่าใช้อำนาจหรือเอาเสียงนักแสดงจริงๆนะครับ มาทดมาทดแทนนักพากย์มืออาชีพนะครับ
ตอนที่สองนะครับ ปฏิปฏิกิริยานะครับ จากโลกออนไลน์นะครับ เมื่อทาง ทาง Warner นะครับ ปล่อยตัวอย่างพากย์ไทยออกมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ซึ่งยอด dislike นะครับ พุ่งทะยุ พุ่งทะลุนะครับ ไปยันหมื่นนะครับ ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ โดยมีความคิดเห็นต่างๆ เช่นครับ เสียงพากย์ Superman หายไปไหน ฟังอย่างกับเสียงสกูปี้ดูนะครับ แล้วก็ <laughs> ติ่งติ่งยังว่าเสียงเหมือนพวก พวกภาคอยู่การ์ตูนแบบพวกยุคเก้าสิบอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย
กูไม่ดูครับ
ใช่ครับ
ก็ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะ หมากูอยู่ไหน <laughs> ในคลิป TikTok นะครับ และบน YouTube นะครับ ที่วิเคราะห์เสียงพากย์นะครับ แฟนแฟนหนังในไทยนะครับ และลาวต่างแสดงความคิดเห็นว่าเสียงขาดพลังและน้ำหนักนะครับ ไม่เหมาะกับตัวละคร Superman นะครับ
ส่วนมีแฮชแท็กนะครับ เช่นตัวอย่าง save นักพากย์นะครับ เริ่มเป็นไวรัลนะครับ ในโซในโซเชียลนะครับ แสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจอย่างเช่นแบบว่าที่ใช้พวกดารานะครับ มาแทนพวกนักพากย์มืออาชีพนะครับ แล้วก็ตอนที่สามนะครับ เจาะลึกนะครับ ประเด็นโฆษณานะครับ
อืม
ใช่ครับ
ผมผมทำตามไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คือหลายคนนะครับตั้งข้อสังเกตว่าทำไมในตัวอย่างที่ใช้โปรโมตต่างๆครับของ เอช บี โอ Max นะครับ สื่อใหญ่นะครับ ถึงใช้เสียงพากย์ของอีกคนนะครับ ของคุณคิมนะครับ และเมื่อฉายหนังจริงกลับเป็นเสียงพากย์ของคุณเอ็มนะครับ ซึ่งสร้างความสับสนให้แฟนเพลงพากย์ไทยนะครับ
เมื่อมีการเปรียบเทียบเสียงพากย์ระหว่างมิสเตอร์คิมนะครับที่เป็นนักพากย์มืออาชีพที่หลายคนแบบผูกพันนะครับ และเสียงในเสียงใหม่นะครับของคุณเอ็มนะครับ หลายคนมองว่าแบบว่าเอ็มพยายามแบบว่าเลียนแบบเสียงเดิมนะครับ แต่ไม่พบไม่ประสบความสำเร็จนะครับ จึงกลายเป็นเสียงที่แบบว่าเลื่อนลอยแล้วก็ไม่ทรงพลังนะครับ
อืมแต่จริงๆนักพากย์หลายคนก็ นักพากย์ที่เป็นดาราหลายคนก็ทำดีนะครับอย่างณเดชน์อะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็มีมีฮอกจากเรื่องวันพีซนะครับ ที่ผมดู
ใช่ครับ แล้วก็มีคุณเชาเชาอย่างจากเรื่องกังฟูแพนด้านะครับ
ใช่ครับ ก็คือทำดีหมดเลยนะ ไม่ใช่แบบมีแต่ด้านลบนะครับ
ใช
ก็คือใครยังไม่ลองฟังของมีฮอกนะครับ
่
ลองฟังได้นะครับ
ได้
คอมเมนต์บนโลกออนไลน์บางส่วนนะครับ แม้จะติเสียงแต่ก็มีฝ่ายที่ให้กำลังใจนะบอกว่าให้โอกาสเขา เขายังใหม่นะครับ เสียงเขาก็มีมิติในแบบของเขานะครับ ก็คือคนเราก็ต้องให้โอกาสกันนะครับ
ใช่
แต่ไม่มีผม
ส่วนตอนที่สี่นะครับ คุณเอ็มออกมาให้แสดงความคิดเห็นนะครับ อย่างเช่นแบบว่าในพื้นที่สาธารณะนะครับว่า เขายินดีที่แบบเขาจะได้รับคำวิจารณ์เรื่องงานนะครับ แล้วก็ยอมรับว่าในช่วงกระบวนการเรียนรู้นะครับ แล้วเขาก็พร้อมที่พัฒนานะครับ แต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่งนะครับว่าอย่าคอมเมนต์ที่ไม่ล้ำเส้นนะครับ ถึงพ่อแม่เขา เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเกิดเป็นส่วนหนึ่งของกระแสดราม่านะครับ
อืม อืม ติได้แต่อย่าแรงนะครับ ก็คือนักข่าวนะครับ
ใช่ครับ
และพิธีกรบางรายการเช่นนะครับ ตะนารากรครับ ให้สัมภาษณ์ว่าได้โทรศัพท์ไปหาคุณตู่สัญญานะครับ และพบว่าพ่อของคุณเอมนั้นเครียดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะครับ และเรียกร้องให้สังคมใช้ให้ความเห็นอกเห็นใจมากกว่านี้นะครับ
คำถามส่วนใหญ่นะครับ พูดถึง วิเคราะห์โครงสร้างประเด็นนะครับ เชิงโครงสร้างนะครับ ว่าทำไมถึงเลือกดารามาพากย์นะครับ เพราะภาพลักษณ์หรือว่าอยากได้เสียงฝรั่งนะครับ แต่ว่าพิจารณาแล้วมีมติพอหรือว่าเพราะต้นสังกัดต้องการโปรโมทแบบว่าเพราะว่าใช้ชื่อเสียงของดาราหรือเปล่า
อืม และในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเสียงใหม่นะครับ จึงส่งผลกระทบรุนแรงกับภาพลักษณ์ของภาพยนตร์อย่างมากนะครับ เพราะเสียงพากย์ใน เพราะเสียงพากย์ในไทยมีความผูกพันและสะท้อนความทรงจำของผู้ชมหลายๆท่านนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือกระบวนการ Audio นะครับระดับสากลอาจจะไม่ตรงเกณฑ์หรือว่าทางเทคนิคนะครับ แต่ว่าไม่ได้อาจสะท้อนถึงความคาดหวังจากผู้ชมไทยจริงๆ เช่นน้ำเสียงความขลังนะครับของ Superman ที่ผู้ชมนะครับคุ้นเคยมากกว่ามาตรฐานนะครับ ส่วนตอนที่หกนะครับ บทเรียนสำหรับวงการพากย์ของคนไทยนะครับ
บทเรียนแรกก็คือนะครับ บริษัทนำเข้าเช่น Warner Brothers Pictures Thailand นะครับ ควรสร้างสมดุลระหว่างเสียงดาราและเสียงพากย์มืออาชีพนะครับ โดยเฉพาะหนังนะครับ ฟอร์มยักษ์ที่ผู้ชมมีความคาดหวังสูงนะครับ
แล้วก็บทเรียนที่สองนะครับ สังคมนะครับ ผู้ชมมีอำนาจในการกดดันเพื่อเปลี่ยนแปลงและเชื่อว่าจากการแสดงความคิดเห็นนะครับ ด้วยที่ด้วยท่าทีที่สร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เคารพผลงานจะนำไปสู่การพัฒนาวงการนะครับ ของภาครวมนะครับ
ใช่ครับ และสำหรับคุณเอ็มสันเพชรนะครับ ถึงแม้จะอยู่ภายใต้กระแสลบนะครับ แต่ถ้าใช้โอกาสนี้เรียนรู้และพัฒนาต่อไปฝีฝีมือเขาอาจจะพัฒนาและพิสูจน์ตัวเองในวงการนี้ได้ตลอดนะครับ ในอนาคต โดยที่ไม่พึ่งอำนาจจากครอบครัวนะครับ สรุปแล้วดราม่าเสียงพากย์นี้นะครับ Superman ของเรานะครับ ครั้งนี้คือบทเรียนสำคัญยิ่งยิ่งของวงการพากย์ไทยนะครับ ทั้งในแง่คุณภาพเสียงนะครับ
อื
การการเลือกคนพากย์และความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทนำเข้าและผู้ชมนะครับ
ม ส่วนมันจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเสียง Superman นะครับ ไม่ควรถูกมองเป็นแค่เสียงพากย์ไทยนะครับ แต่ว่ายังเป็นเสียงหัวใจของแฟนแฟนคลับนะครับ จากการเลือกเสียงนะครับ ต้องคำนึงถึงมาตรฐานสากลและความรู้สึกของคนดูนะครับ แล้วก็เราก็จะมาติดตามมาช่วงต่อไปนะครับ ว่าหลังจากกระแสนี้ครับจะเป็นไงต่อนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมาติดตามนะครับ Warner Brothers ของ Thailand นะครับ หรือบริษัทอื่นๆ จะปรับปรุงอย่างไร รวมถึงนักพากย์รุ่นใหม่จะก้าวอย่างไรต่อในสายงานนี้นะครับ
ส่วนช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ว่าฟังมาจนจบนะครับ หากท่านใดนะครับ ชอบรายการของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นข้อติชม แล้วก็อย่าลืมพบกันต่อใน อี พี หน้านะครับแล้ว
ใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผมทุกคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะ
ครับ
ก็ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
ครับ แล้วก็
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าการคอมเมนต์นะครับ ก็ควรคอมเมนต์ให้อย่างมีขอบเขตและความคิดสร้างสรรค์นะครับ เพราะว่าต่อให้คุณจะแบบว่าคอมเมนต์ด่าไง แต่ว่าควรโฟกัสที่งานของเขา แล้วก็อย่าไปล้ำล้ำเส้น เช่นการด่าพ่อแม่ของคนของคนอื่นนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็จะสะท้อนให้ถึงแบบว่าการอบรมของครอบครัวที่ไม่ดีนะครับ
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมฝากรายการด้วยครับ รายการเท่าทันโลกนะครับ แล้วเจอกันต่อไปนะครับ สวัสดี